และเราก็เดินทางมาถึงวันที่ 20 แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Lost in Finland ใน iambenchy ช่องที่จะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับประเทศฟินแลนด์มากขึ้น การใช้ชีวิต ภาษาและวัฒนธรรมค่ะ แล้วนี้นะคะก็เป็น Challenge 30 วันสำหรับการสร้างร่อง 11 นะคะ และเราก็เดินทางมาถึงวันที่ 20 แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปออกกำลังกายกัน สำหรับการสร้างร่อง 11 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ Day 21 ค่ะ บ๊ายบาย